สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราอีกสองคนอีกแล้วนะคะ ช่อง Nok&Joe ค่ะ วันนี้เป็นกักตัว EP ที่ 7 แล้วมากินข้าวเป็นเพื่อนกัน
เจ็ดแล้วเหรอ
นี่พี่ มัน 7 แล้วจ้า เราทำมา 7 คลิปแล้วนะจ๊ะ
ว้าว
แล้วก็วันนี้พี่นกไม่ได้ทำกับข้าวเอง วันนี้พอดีกับข้าวต้องไปซื้อ ก็เลยไปหิ้วไก่มาตัวหนึ่งน่ากินมาก โชว์ไม่ได้นะ
ไก่ย่าง
เป็นไก่ย่าง เอาแค่นี้ เป็นไก่ย่าง แล้วก็เราจะมากินกับ เขาเรียกอะไรตัวนี้
แรปอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะเรากินแรป
แรป เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแรปเลยเดี๋ยวเราเอามาห่อกับ
แผ่นเนี้ย
ผัก แล้วก็ใส่ไก่ลงไปแล้วเรากินเดี๋ยวเรามากินด้วยกันเลยนะจ้าเริ่มต้น นี่มีสลัดอีกจานหนึ่งแน่พี่นกทำมา มาเรามาเริ่มกันเลย
แล้วมีซอสอะไรบ้าง
ซอสเหรอ ซอสอันนี้ของยูอ่ะ
ศรีราชา
มี ศรีราชาแต่ว่าเป็นของศรีราชาของเวียดนามนะ ทั้งสองตัว
Then this one is sriracha and mayo.
มายองเนส this one เป็นครีม
Sriracha and mayo, okay. It's barbecue sauce.
แล้วก็มีสลัด
Balsamic vinegar.
นี่คือง่ายที่สุดสำหรับการกินอาหารช่วงกักตัว <laughs> บรรดาซอสก็ต้องมานะ
อ๋อไอ้นี่มียังไม่ได้พูดเหรอ
อันนี้ของพี่โจคนเดียวพี่นกไม่ได้กินด้วย
ครับผม One of my favorite
this one พี่นกทำเองสปาเกตตี้
spaghetti
พริกกับ พริกแห้งพริกกระเทียมพี่นกก็ผัด
กระเทียม and olive oil.
ใช่จ้า แล้วก็คือผัดรสที่พี่โจเขาชอบนั่นแหละเค็มๆเดี๋ยวพี่นกเริ่มต้นเลยนะจ๊ะ
เอาชิมหน่อย ครับ
มากินกัน มาดูว่าพี่นกจะทำแบบไหน เอาแผ่นมาหนึ่งแผ่น
อืม
แล้วเราก็เอาผักใส่ลงมา นี่พี่นกเอานี่
อืม
โอเคเน้นผักเยอะๆวันนี้อยากกินผัก วันนี้เราไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนไปรบอ่ะ กลัวมากเลยอ่ะ แล้วนี่หัวก็ฟูด้วยดูดิ ไม่ได้ไปทำผมไม่ได้อะไรเลย ตัดไก่แล้วนะคะ พี่นกขอน่อง เริ่มจากน่อง
เอา
อยู่ของพี่โจขออกไก่
กิน
โอเค โอเค
ครับ
ช่วงนี้ต้อง หนังไม่กิน
ครับผม
โอเค เดี๋ยวพี่นกขอเป็นน่องนะจ๊ะ ไก่ตัวนี้เราซื้อมาประมาณ200อ่ะ ถูกไม่เอานะ มีตัวถูกนะไม่เอา จะต้องกินของแพงกว่า ตัวถูกมี100 กว่าบาท
เล็ก
เล็กแบบมันแห้งๆไม่น่ากินไม่น่ากิน เอานี่ดีกว่า เราก็มีน่องน่องน่อง น่องนี้ไม่รู้จะเอา มันออกยังไงได้ เพราะว่ามันติดมันมาก โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็แบบฉีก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 อย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ลงมาแบบนี้ ซอสนี่ใครจะกินก็แล้วแต่นะ แล้วแต่เราจะเลือกใส่เลยอะ
จะกินซอสอะไรอ่ะ
แต่ว่า น้องไม่ใส่อะเพราะว่าตัวไก่ก็เค็มแล้ว
ไม่ใส่เลยเหรอ
ไม่ใส่เลย
No.
น้องโอเคอยู่แล้ว บอกเลยซอสตัวนี้ค่อนข้างจะอร่อยนะแต่เผ็ดจัดมาก
อืมเนี่ย
แนะนำแต่ว่าถ้าเลือกกินพี่นกขอให้เลือกของไทยดีกว่า แต่ว่าเราก็เจอมาหามาได้ก็อะไรหยิบมาได้ก็มาก่อน
ไอ้ขออุ้ย
บางทีของไทยไม่ค่อยมีวางไงบางทีขายหมดมีแต่ของเวียดนามลงก็เลยต้องซื้อมา พี่นกก็พยายามอุดหนุนสินค้าไทยตลอด อ้อทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพื่อนๆพี่นกใน Facebook อ่ะจะเป็นห่วงพี่นกมากก็จะถามว่าดูแลตัวเองดีๆนะเพราะว่าตอนนี้ยอดสิงคโปร์มันออกข่าวไปยันประเทศไทยว่า ตอนนี้ยอดสูงมาก ที่สูงเนี่ยพี่นกก็จะบอกก่อนว่าจริงๆคนสิงคโปร์อ่ะติดประมาณสัก40เอง จะไม่ถึงด้วยซ้ำแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพวก คนที่เขามาทำงานก่อสร้างที่นี่แต่ว่าเขาก็จะอยู่แยกกับเราอยู่แล้วธรรมดาเขาจะมีแคมป์อยู่อ่ะ เหมือนแคมป์แบบเหมือนแคมป์ในทหารเหมือนแคมป์คนงานเนี่ยเขาก็จะไม่มาปะปนกับเราอยู่แล้วแล้วพอดีติดเขาก็เลยถูกกักอยู่ในแคมป์นั่นแหละก็ไม่ต้องห่วงแต่ยอดจะสูงแน่นอนคงจะสูงต่อเนื่องด้วย มันแก้ไขไม่ได้อ่ะก็ต้องสู้กันต่อไป
อืม
แป้งตัวนี้ไม่อร่อยเท่าแป้งที่เคยกิน แป้งประจำที่เราเคยกินยี่ห้อกาดีเนียหมดไม่มีขาย ก็เลยลองยี่ห้อนี้มา
อืม
ซื้อตกประมาณ ยี่ห้อนี้
ร้อย
8 แผ่นให้มา100ของเก่าอ่ะ5 แผ่น 5 แผ่นประมาณ80 70 80อ่ะ
อืม
แต่ว่าสู้อันเก่าไม่ได้อันเก่าหรอก อันนี้อมเค็มด้วยนะ
อืม คนไทยกินแบบนี้เหรอ
หากินยากไอเนี่ยไม่ใช่ว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปจะมีขาย เฉพาะในกรุงเทพแบบมีต่างจังหวัดหายาก
เหรอ
แม่ไม่เคยรู้จักแม่เขาเห็นเรากินอ่ะบางทีแม่พี่นกเห็นอยากกินมั่งบอกแม่ลองไปซื้อดูแม่บอกแม่ไม่เคยเห็นแบบนี้
โลตัสไม่มีอ่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมืองไทยเราเป็นเพราะว่าที่สิงคโปร์มีหลายเชื้อชาติ เมืองไทยไม่ค่อยแตกต่างก็กินอาหารเดิมๆที่นี่เรามีหลายเชื้อชาติ
อืม
อาหารพวกนี้ก็หลายเชื้อชาติที่กินอ่ะ เขาถึงมีสินค้าหลากหลายทั่วโลก
ทำไมของยู
อืม
ฟูฟู
ใส่ผักนะ
อืม
แค่นี้ก็เค็มแล้ว
อืม นี่ว่าอันนี้ไม่ชอบ
มีรสชาติแล้ว ตัวนี้เราเลือกอะไรมาฮันนี่อะไรนะไก่
เกาหลีอ่ะ
อ๋อเหรอ
Korean honey อะไรไม่รู้
อืม แต่มันก็ไม่หวานเนาะ หวานพี่โลกฟู
กินปีกอ่ะ
วันนี้ออกไปซื้อกับข้าวเสร็จกลับมาแล้วอาบน้ำสระผมเลยแล้วพี่นกก็ไม่ได้ได แค่แบบเอาแห้งๆฟูๆฟุ้งๆ
อืม
ออกนอกบ้านก็ต้องแบบ กลับมาอาบน้ำสระผมอ่ะ
อืม
อร่อยกินด้วยกัน พี่โจตักนั่งกินสิ นี่สปาเกตตี้ค่ะ
ยูแคนตักออกมาอย่างนี้
ทำไม ไม่ต้องตรงไหนไม่ชอบหนูนกคืบให้
อืม
เออ หนูตัก พี่โจกินสปาเกตตี้สิโชว์เพื่อนๆหน่อย
ว้า สปาเกตตี้ is ของ
ของโปรด
โปรด
favorite
อะไรที่เป็นสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ไข่พี่โจเนี่ยนะ กินได้ทุกวัน ไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาวออมเล็ต ตระกูลไข่
ทุกอย่างพาสต้าไม่ใช่แค่สปาเกตตี้พาสต้า
แล้วพวกพาสต้าเส้นอ่ะไม่รู้เป็นลูกคนจีนได้ไงสงสัยชาติที่แล้วเป็นฝรั่ง
อืม อืม
พี่นกเคยเห็นรูปที่บ้านพ่อกับแม่นะ ต้นตระกูลพี่โจอ่ะ มีฝรั่งนะเคยมีฝรั่งมาถ่ายรูปด้วยนะพ่อพี่โจอ่ะจะออกเป็นเหมือนลูกครึ่งด้วยซ้ำคือเขาไม่ใช่ลูกครึ่งอาจจะเป็นลูกเสี้ยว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 ต่อกันมาต้นตระกูลเลยโบราณอ่ะ
โอ้ หลายปีแล้วรูปนั้นอ่ะ
อืม
I think มี more than มากกว่า100 ปีอะ
เออเพราะว่าเห็นรูปมันเป็นต้นตระกูลเลยอ่ะเพราะฉะนั้นพี่โจถึงได้สูงใหญ่เมืองจีนติดกับรัสเซียไง
เมืองจีน เมืองจีนติด รัสเซีย
อ๋อ หน้าตาหล่ออ่ะ
อืม เออ
อืม
เออ
เดี๋ยวพี่นกขอแผ่น
นี่ใช้อะไรอ่ะเมื่อกี้ นี่ใช้อะไร
ใช้คือ
นี่ใช้อกหรือว่าไง
น่อง
ลอง
ที่บ้านเราชอบกินแตงกวาญี่ปุ่น เพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่แตงกวาไทยจะแพงมากแล้วขายเป็นแตงร้านแตงร้านมันแป๊บเดียวมันเหี่ยวแล้วมันออกเปรี้ยวพี่นกก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อส่วนใหญ่จะกินของแตงกวาญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยว drop ข้างล่าง
พูดไม่ได้นะ
โอ้
พูดไม่ได้นะเพราะว่านกไอ้นั่นเต็มที่เลย นกอัดแล้วตรงนี้
เดี๋ยวอยู่กินข้างข้างข้างล่างก็
ไม่เป็นไร นี่ไง เราก็แบบจับก้นไว้ โอเค วันนี้พี่นกขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะจ๊ะขอ enjoy food หน่อย แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ก็เป็นแนะแนวว่าเราทำอะไรกินใครมีไอเดียอยากกินแบบเราก็ไปจัดมา เราค่อยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆและอย่าลืมกดติดตามพี่นก Facebook กับ Instagram ด้วยนะคะ ไปก่อนละคลิปนี้ค่อยเจอกันนะคะ EP 8 นะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย